สวัสดีค่ะ มาก๊อตนะคะ เราต่างแตกต่างกันและมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม มีคนมากมายที่ได้รับพรจากธรรมชาติ ด้วยโอกาสที่คนอื่นยากจะได้ 10 ปีก่อน เกรก กอเลียส มองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกไม่พอใจในภาพที่เห็น ชายหนุ่มเริ่มมีอาการซึมเศร้าเพราะเหตุนี้ เขาจึงเริ่มผลักดันตัวเองให้สร้างความเปลี่ยนแปลง ชายหนุ่มเริ่มเข้ายิมและรับการฝึกอย่างเต็มที่ เป็นเวลากว่า 10 ปี กอเลียสเข้ายิมทุกวัน วันละชั่วโมงครึ่ง และความมุมานะของเขาก็เห็นผล เด็กหนุ่มพ่ายผอมกลายร่างเป็นชายหนุ่มบึกบึนที่หนักถึง 160 กิโลกรัม แต่นอกจากรูปลักษณ์ใหม่ที่ได้มา เกรกก็มีปัญหาเพิ่มขึ้นด้วย เขาไม่สามารถมัดเชือกรองเท้าได้ง่ายๆ และต้องมีตัวช่วย ชายหนุ่มอายุ 23 ปีคนนี้ชื่อ อีฟมาร์ค เชอริ คนนี้เป็นโรคด่างขาวตั้งแต่เด็ก เขาพบว่าตัวเองนั้นแตกต่างจากเพื่อนๆของเขามาก พวกเขาหัวเราะเด็กชายที่แปลกแยกคนนี้ ทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะภาพลักษณ์ของตัวเอง แต่เมื่อโตขึ้น เขาได้เรียนรู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะแตกต่างจากคนอื่น คนทุกคนนั้นแตกต่างกัน และเขาก็เช่นกัน เขาเริ่มมองหาหนทางชีวิตของตัวเอง และพบมัน อีฟมาร์คกลายเป็นนายแบบผู้โด่งดัง เขาถูกถ่ายภาพลงนิตยสารใหญ่อย่างโวก และโฆษณาให้แบรนด์ดังอย่างคอนเวิร์ส หลังจากอุบัติเหตุในปี 2012 นักกีฬาชื่อวิกเตอร์ แอสซาฟได้พบกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เขานอนโคม่าอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลา 5 วัน เพราะกระดูกสันหลังแตกหัก วิกเตอร์รอดชีวิตออกมาอย่างเหลือเชื่อ แต่ไม่ใช่ว่าไร้ผลกระทบใดๆ หมอแนะนำว่าเขาควรจะหยุดเล่นกีฬา แต่เขาไม่ฟัง 7 เดือนหลังการผ่าตัด ตอนนี้เขาสามารถยกน้ำหนัก 80 กิโลกรัมได้ด้วยแขนเดียว และกำลังจะเข้าแข่งขันระดับนานาชาติ เวด แมคแคร์ วอชิงตัน รับการรักษาด้วยโรคสมองพิการและกระดูกสันหลังคดเมื่อเขาอายุเพียง 11 เดือน หมอบอกว่าเขาไม่สามารถมีชีวิตเกิน 10 ขวบ แต่วอชิงตันตั้งมั่นว่าเขาจะเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ให้ได้ เขาเข้ายิมและเริ่มฝึกยกน้ำหนัก ตอนแรกชายหนุ่มไม่สามารถควบคุมร่างกายหรือการออกกำลังกายได้เลย แต่เทรนเนอร์ส่วนตัวของเขาและเพื่อนๆของเขาต่างให้กำลังใจเขาอย่างดี จนตอนนี้เขาอายุ 47 ปี และเป็นนักเพาะกล้ามผู้ประสบความสำเร็จ 11 ปีก่อน นาเดีย ซูแมน ชาวอเมริกันผู้เป็นที่รู้จักในนามนาตาลี ซูแมน ได้สร้างความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ เธอได้ทำเด็กหลอดแก้ว และได้ให้กำเนิดทารกแฝด 8 คนได้สำเร็จในท้องเดียว และตั้งชื่อทางศาสนาคริสต์ให้เด็กๆ หลังออกจากโรงพยาบาล เธอกลับบ้าน และมีเด็กอายุ 2-7 ขวบรอเธออยู่ถึง 6 คน พวกเขาต่างเป็นเด็กที่คลอดจากการทำเด็กหลอดแก้ว และถูกเลี้ยงแบบไร้พ่อ ข่าวนี้ได้สร้างกระแสขึ้นมากมายบนสื่อและกลุ่มสาธารณชน ที่เธอได้รับทั้งข้อความขู่ฆ่า จนต้องมีคนมารักษาความปลอดภัยให้ อย่างไรก็ตาม ชาวอเมริกันคนนี้ใช้ประโยชน์จากกระแสนี้ เพื่อสร้างชื่อเสียงและเงินให้กับตัวเอง เธอสร้างแบรนด์ให้ตัวเองเป็นออกโตมาม่า เธอปรากฏตัวตามทีวีและบนหน้าหนังสือพิมพ์ และไม่นานผู้คนก็ลืมเลือนเธอ ทุกวันนี้เธอต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงลูกทั้ง 14 คนของเธอ มีคนไม่มากนักที่ใช้ชีวิตถึง 70 ปี แต่หญิงคนนี้จากประเทศญี่ปุ่นสามารถทำได้ดีกว่าใคร เธอเกิดเมื่อปี 1903 และยังคงมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ จนวันนี้เธอมีอายุถึง 117 ปี เป็นบุคคลที่มีอายุมากที่สุดในโลก ชีวิตไม่เคยง่ายสำหรับเคน หญิงชราถูกรักษาด้วยโรคต้อกระจกและมะเร็งลำไส้ใหญ่ อย่างไรก็ตาม การผ่าตัดช่วยให้เธอสามารถผ่านมันไปได้ หญิงชราใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง เมื่ออายุ 107 ปี เธอเขียนหนังสือของตัวเองชื่อ ในช่วงเวลาที่ดีและแย่เมื่ออายุ 107 เคล็ดลับการกินเพื่อสุขภาพของเธอก็คือการกินปลามากๆ ข้าว ซุป และดื่มน้ำมากๆนั่นเอง โทมัส บีตี้ เป็นนักเขียนชาวอเมริกันผู้กลายเป็นพ่อของเด็ก 3 คน และเขาให้กำเนิดพวกเขาด้วยตนเอง โทมัสเติบโตมาในเกาะฮาวาย และเป็นเด็กหญิงชื่อเทรซี่ ลากอนดิโน อย่างไรก็ตาม เทรซี่ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าผู้หญิงตั้งแต่เด็ก และอยากถูกมองว่าเป็นเด็กผู้ชาย เด็กหญิงเป็นลูกคนเดียว เมื่อเป็นวัยรุ่น เทรซี่เริ่มเรียนแอโรบิก และสนใจกีฬาต่อสู้แบบต่างๆ เธอเริ่มรับการปรับฮอร์โมน และในเดือนมีนาคม ปี 2002 ลากอนดิโนเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศ เธอได้เปลี่ยนสถานะเป็นชายอย่างเป็นทางการ ที่น่าแปลกใจก็คือ เมื่อแปลงเพศ โทมัสเลือกเก็บมดลูกไว้ ทำให้เขาโด่งดังขึ้นมาจากการให้กำเนิดลูกของตัวเอง ภายใต้สถานะชายตามกฎหมาย โทมัสคลอดลูก 3 คน และหลังจากนั้น 2 ปี เขาก็เอามดลูกออก กลายเป็นชายเต็มตัว ปัจจุบันโทมัสใช้ชีวิตอย่างปกติที่รัฐอาริโซนา เลี้ยงดูลูกๆร่วมกับภรรยา และเขาได้กลายเป็นกระบอกเสียงสำคัญให้กับกลุ่ม LGBT เจสสิก้า คอฟมีชีวิตที่ยุ่งมาก และเป็นที่อิจฉาของผู้คน ไม่มีใครสามารถใช้ชีวิตอย่างสนุกได้เท่ากับสาวมองโลกในแง่ดีเช่นเธอ ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถใช้ชีวิตอย่างแตกต่าง และสามารถมองโลกในแง่ดีเช่นนี้ได้ ผู้คนคิดว่าการขาดแขนไปนั้นเป็นข้อจำกัด แต่เธอได้พิสูจน์ให้คนเห็นว่ามันไม่ใช่ เมื่อยังเด็ก เจสสิก้าใช้แขนเทียม แต่ต่อมาเธอหยุดใช้แล้วหันมาฝึกใช้เท้าแทน และเธอทำได้ดีเยี่ยม เธอเรียนรู้การทำทุกอย่างด้วยเท้า เขียน กิน และขับรถแบบคนทั่วไป ใช้แป้นพิมพ์ เล่นเปียโน และขับเครื่องบิน เจสสิก้ากลายเป็นหญิงคนแรกที่ฝึกบินด้วยเท้า นอกจากนี้เธอยังได้รับเข็มขัดสีดำจากการเรียนเทควันโด และเล่นโต้คลื่น เธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคนพิการก็สามารถทำเรื่องต่างๆได้มากมาย อย่างที่คนปกติบางคนยังทำไม่ได้ ชาวอินเดียชื่อรามซิง ชัวฮาน เริ่มไว้หนวดเมื่อปี 1970 เมื่อเขายังคงเป็นวัยรุ่น และเขาไม่เคยตัดมันออกมาตั้งแต่นั้น จนตอนนี้ความยาวของหนวดของเขานั้นมีขนาด 4.5 เมตร และชายผู้ภาคภูมิจากเมืองชัยปุระคนนี้เป็นเจ้าของสถิติบนกินเนสบุ๊กในฐานะบุคคลที่มีหนวดยาวที่สุดในโลก ชัวฮานบอกว่าหนวดแสนยาวนี้เป็นโชคยิ่งใหญ่ของเขา ต้องขอบคุณหนวดของเขาที่ทำให้เขาได้แสดงหนังเรื่อง Octopussy ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการผจญภัยของสปายในตำนานอย่างเจมส์บอนด์ ชายอายุ 58 ปีคนนี้ เชื่อว่าเคล็ดลับในการไว้หนวดยาวคือการเริ่มไว้ให้เร็ว เมื่ออายุมากขึ้น ฮอร์โมนจะอ่อนแอลง ทำให้การเติบโตของขนนั้นน้อยลง รามกล่าว แต่จนถึงทุกวันนี้หนวดของเขาก็ยังยาวขึ้นปีละ 2-3 เซน รามภูมิใจในหนวดของตนเองมาก และเขาดูแลมันอย่างดีทุกวัน ในรัฐแอตแลนตา ประเทศสหรัฐอเมริกา มีคนที่ตัวเล็กที่สุดในโลกอาศัยอยู่ นิก สมิธ ชายหนุ่มอายุ 28 ปี แต่เขาสูงเพียง 76 เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับเด็กทั่วไปที่อายุ 1 ขวบ เพราะความสูงของเขาทำให้แม่ของเขาต้องซื้อเสื้อผ้าเด็กให้เขาสวมใส่เสมอ แต่สมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวต่างมีความสูงที่ปกติ ทั้งพี่ชายและน้องชายของนิก ต่างสูงถึงเกือบ 180 เซนติเมตร พวกเขาชอบพูดเล่นว่าพวกตนขโมยยีนความสูงมาจากนิก มันน่าตลกเพราะครอบครัวของเขาสูงจริงๆ แม้ว่าจะตัวเล็ก แต่นิกอายุ 28 ปีแล้ว และตั้งมั่นที่จะใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงและเต็มที่ตามอายุจริงของตนเอง ผู้คนเหล่านี้ต่างพบเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่พวกเขาก็ไม่คิดยอมแพ้ และใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน แม้เขาจะแตกต่างจากเราทุกคน แต่ก็เหมือนกับเราทุกคน กดไลค์ด้วยนะคะถ้าคุณไม่คิดยอมแพ้ บ๊ายบาย